สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็จะมาทบทวน การบวกเศษส่วนจำนวนคละกับเศษส่วนแท้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ โดยคุณครูจะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดนะคะจำนวนสามข้อนะคะ เพื่อทบทวนแล้วก็จะสั่งงานให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดที่สั่งไว้ไปเป็นการบ้านนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า สองเศษห้าส่วนหกเนี่ย บวกอยู่กับเศษสามส่วนห้า ขั้นตอนแรกนะคะของการบวกนะคะครูบอกเสมอว่าต้องทำให้เป็นอะไรคะเศษส่วนเกินหรือเศษเกินถูกไหมคะทำให้เป็นเศษเกินหก สอง หกคูณสองได้สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด ได้เศษสิบเจ็ดส่วนหกนะคะบวกอยู่กับเศษสามส่วนห้าถูกไหมคะทีนี้เราก็จะเอาส่วน ตัวตรงข้ามมาสลับคูณกันนะคะ ก็จะได้เศษสิบเจ็ดส่วนหกคูณอยู่กับห้า บวกอยู่กับเศษสามส่วนห้าคูณอยู่กับหก อ่ะ คูณออกมานะคะสิบเจ็ดคูณห้านะคะสิบเจ็ดคูณห้าจะมีค่าเท่ากับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดได้เศษแปดสิบห้า หกคูณห้าได้สามสิบ บวกอยู่กับ สามคูณหกได้สิบแปด ส่วนด้วยห้าคูณหกได้สามสิบ นะคะ บวกกัน ก็จะเอาแปดสิบห้ามาบวกกับสิบแปดนะคะห้าบวกแปดได้สิบสามใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดบวกหนึ่งกลายเป็นสิบฉะนั้นเราก็จะได้เศษ หนึ่งร้อยสามส่วนด้วยสามสิบนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปหาร ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามตั้ง หารด้วยสามสิบ สามสิบอะไรได้หนึ่งมีไหมคะไม่มีใส่ศูนย์ กลายเป็นสิบ สามสิบอะไรได้สิบมีไหมคะไม่มีใส่ศูนย์ กลายเป็นหนึ่งร้อยสาม สามสิบคูณอะไรไม่เกินหนึ่งร้อยสาม คุณครูเลือกสามสิบคูณสามนะคะ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณสามได้เก้า ก็จะได้ สามสิบคูณสามได้ เก้าสิบ ลบกัน สามลบศูนย์ได้ สาม ศูนย์ลบ เก้าไม่ได้ ถูกไหม ไปยืม หนึ่ง หนึ่งเหลือ ศูนย์ ศูนย์กลายเป็น สิบ สิบลบเก้าเหลือ หนึ่ง นะคะ เราก็จะได้จำนวนคละนะคะ กลายเป็น สาม เศษ สิบสาม ส่วนด้วย สามสิบ ทีนี้นักเรียนต้องมาเช็คว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อ่ะ เศษสาม เศษสิบสามส่วนด้วย สามสิบ ยังไม่ใช่ เอ่อ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ถูกไหม เศษสิบสามส่วนด้วย สามสิบ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อที่สอง เศษหนึ่งส่วนสี่บวกอยู่กับหนึ่งเศษสองส่วนเจ็ด อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่เป็นเศษส่วนแท้แล้วถูกไหมคะ ก็เอามาเขียนได้เลยกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ บวกอยู่กับ ตัวนี้เปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินนะคะ ก็จะกลายเป็นเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกสองกลายเป็นเก้าได้เศษเก้าส่วนเจ็ด เสร็จแล้วเอาตัวข้างล่างสลับคูณกันนะคะ เราก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่คูณเจ็ด ทำไมถึงต้องสลับคูณ ครูบอกแล้วว่าการบวกเศษส่วนจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันนะคะ เราเลยต้องสลับคูณกัน เพราะว่าสี่อะไรได้เจ็ดมันไม่มีนะคะ อ่ะ นักเรียนก็คูณ หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปด บวกอยู่กับเก้าคูณสี่ได้สามสิบหก แล้วก็เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด สามสิบหกบวกเจ็ดนะคะ สามสิบหกบวกเจ็ด ก็จะได้เท่ากับสี่สิบสาม เศษสี่สิบสามส่วนด้วยยี่สิบแปด อ่ะ เป็นเศษส่วนเกิน เศษเกิน ถูกไหม ก็จะเอาสี่สิบสาม หารด้วยยี่สิบแปด อ่ะ หารพร้อมกันนะคะ ยี่สิบแปด อะไรได้สี่ ไม่มี ใส่ศูนย์ กลายเป็นสี่สิบสาม ยี่สิบแปด คูณอะไรไม่เกินสี่สิบสาม ใช้ ยี่สิบแปด หนึ่ง ยี่สิบแปด นะคะ ลบกัน สามลบแปดไม่ได้ ไปยืมสี่ สี่เหลือสาม สามกลายเป็นสิบสาม สิบสามลบแปดเหลือห้า สามลบสองเหลือหนึ่ง นะคะ เราจะได้จำนวนคละนะคะก็คือ หนึ่ง เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบแปด หนึ่ง เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบแปด เสร็จแล้วนักเรียนต้องมาเช็คนะคะ อย่าลืมเช็คทุกครั้งว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะ ถ้าเป็นเลขคี่ให้ใช้แม่สามในการหารสั้นถูกไหม แต่ทีนี้สามอะไรได้ห้ามันมีถูกไหมคะ สาม ห้า สิบห้ามี แต่สามอะไรได้ยี่สิบแปดมีไหมคะ มันไม่มี ฉะนั้นเรามันก็จะสุดแล้วนะคะ หนึ่ง เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบแปด นะคะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลย ต่อไปข้อที่สาม เศษเจ็ดส่วนแปดบวกอยู่กับสามเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเศษส่วนแท้แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกิน บวกอยู่กับเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นเศษเกิน สามคูณสามได้เก้า บวกหนึ่งเป็น สิบ ได้เศษสิบส่วนสาม นะคะ เสร็จแล้วก็สลับตัวคูณเหมือนเดิมนะคะ สลับกันคูณ จะได้เศษเจ็ดส่วนแปด คูณสาม ทั้งเศษและส่วน บวกอยู่กับเศษสิบส่วนสาม คูณแปด ทั้งเศษและส่วน เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ บวกอยู่กับสิบคูณแปดได้แปดสิบ ส่วนด้วยสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ อ่า ส่วนเท่ากันแล้ว ถูกไหมคะ ส่วนคือยี่สิบสี่เท่ากันแล้ว ก็จะบวกกันได้ ยี่สิบเอ็ดบวกแปดสิบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเศษเกิน เอาไปหาร หนึ่งร้อยหนึ่ง หารด้วยยี่สิบสี่ อ่ะ คุณครูเดาว่า น่าจะเป็นใช้คูณสี่นะคะ สี่ สี่ สิบหก สี่ สอง แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า อ่ะ ยี่สิบสี่อะไรได้หนึ่ง ไม่มีใส่ศูนย์ ยี่สิบสี่อะไรได้สิบ ไม่มีใส่ศูนย์ ยี่สิบสี่อะไรไม่เกินหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็คือคูณสี่ได้เก้าสิบหกนะคะ ลบกัน หนึ่งลบหกไม่ได้ไปยืมศูนย์ ศูนย์ไม่มีให้ยืมก็เลยไปยืมหนึ่ง นะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เก้า ตรงนี้กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบหก เหลือ ห้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์นะคะ เราก็จะได้ตัวใหม่คือ สี่ เศษห้า สี่ เศษห้า ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ นะคะ สี่ เศษ ห้า ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ นักเรียนก็เช็คว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะ ในข้อนี้นะคะ มันเป็น ห้า ก็ต้องใช้แม่ห้าในการหารถูกไหม หารสั้น แต่ ห้า อะไรได้ ยี่สิบสี่ มันมีไหมคะ ไม่มี ฉะนั้น ตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ก็ตอบได้เลยนะคะ ก็ คุณครูก็จะเฉลยทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ให้นักเรียนส่งข้อที่สี่ การบ้านในข้อที่สี่ ข้อที่ห้า และข้อที่หกนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มด้วย ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะทำ ทำหนังสือเรียน หน้า หนังสือเรียนหน้าที่ สิบหก นะคะ ข้อที่สาม กับข้อที่สี่ แล้วก็ หนังสือเรียน นะคะ หนังสือเรียนหน้าที่สิบห้า ข้อที่หก แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็ฝากนักเรียนด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมานะคะ ในไลน์กลุ่มหรือว่าในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ